สุขภาพดีง่ายๆ ทำได้ทันที หนึ่งเลย กินสิ่งที่อยากกิน สองเลย อวยพรก่อนกิน เพราะทุกอย่างจะดีตามใจตามความรู้สึกของเราอยู่แล้ว เราสื่อสารแล้วก็ฟังเสียงภายในของตัวเราเองนี่เนาะ เราหันกลับมาใส่ใจเรียนรู้ตัวของเรา เพิ่มด้วยการถามแล้วก็คุยกับตัวเองทุกครั้ง เวลาจะเอาอะไรใส่ปาก วางมือที่หน้าอกเลยเด้อจ้า แล้วก็ถามว่า พี่รัฐ วันนี้แกอยากกินอะไรดี บอกฉันหน่อย กินแล้วจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะพี่รัฐ กินอะไรดี สิ่งเดียวที่ทำให้เราป่วยคือเราไม่ฟังเสียงของร่างกาย เพราะถ้าเราฟังเสียงของร่างกายตัวเรา ถ้าบางอย่างที่มันเป็นพิษอะเนาะ เราอะจะรู้สึกแบบไม่อยากกิน หรือไม่มันก็จะมีกลิ่นเหม็นที่เราไม่ต้องการกินน่ะ นั่นคือการส่งสัญญาณมาจากข้างใน และถ้าเราฟังเขาเราจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นการสื่อสารกับตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆ เลยจ้ะ อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ย เราทำกับข้าวมา แพลนมาเลยว่าตอนกลางวันเนี่ยฉันก็จะกินเมนูนี้แหละต่อ แต่ความรู้สึกดันกลับไม่อยากกินซะงั้น ส่วนมากคนที่บอกว่าเราเรื่องมาก แต่จริงๆ เป็นการเตือนสัญญาณความรู้สึกมาบอกเราว่าสารอาหารนี่มันเยอะแล้วเด้อพี่รัฐ ร่างกายไม่ต้องการแล้ว ต้องการอย่างอื่นแล้ว คราวเนี้ยมันก็จะไปหิวอย่างอื่นเนี่ยจ้ะ เขาจะสื่อมาบอกให้เราเข้าใจเนาะ เราก็จะรู้สึกแบบหิวอยากกินสิ่งใหม่แบบนี้เลยจ้ะ เราจึงต้องฟังเขาทุกอย่าง เขาจะบอกแล้วก็สื่อเราตลอดเวลา เพียงแต่เราไม่ใส่ใจ ถ้าเราฟังแล้วก็ทำตาม ระบบในร่างกายเขาจะมีสุขภาพดีทันที และเขาจะไม่ป่วย เพราะฉะนั้นเพียงแค่เราฟังเสียงแล้วก็ทำความเข้าใจเนี่ยจ้ะ โอ้ แล้วก็สื่อสารกับร่างกายตัวเราเองบ่อยๆ เราจะเข้าใจ สุขภาพเราก็จะดีตามมาทันที